แหวนวิญญาณที่เก้านะครับเซียนต้าหลิวนะห่างหายไปนานกับการรีวิวทางด้านของแหวนที่เก้ามีความสามารถอะไรยังไงบ้างนั้นเดี๋ยวทยอยทำให้สำหรับหลายๆตัวละครอยากดูตัวไหนได้ไงรอรุ้นกันได้เลยเดี๋ยวเราไปดูความสามารถของเทพเซียนต้าหลิวกันครับ เอาละครับก็กราบสวัสดีเพื่อนๆที่น่ารักทุกๆคนประจำช่องจารแจ็คWineNight Gamer นะครับวันนี้เราก็อยู่กับสัปยุทธวิญญาจารย์เซิร์ฟเวอร์จีนกับทางด้านของแหวนที่เก้านะครับจารย์ไม่ค่อยทำแหวนที่เก้าลงเลยต้องขออภัยด้วยนะติดกิจกรรมกิจกรรมหลายๆเซิร์ฟเวอร์นะครับเดี๋ยวจะทยอยทำไปให้เพราะว่าตอนนี้มันเปิดทำอยู่ไม่เยอะแล้วก็อัปเดตใหม่นะครับเขาจะให้ เอส เอส อาร์ บวกและ เอส เอส อาร์ นะครับสามารถ ทำแหวนเก้าได้แล้วอ่าข้อดีครับ ทีนี้เนี่ยหลายๆคนบอกโอ้ยมี เอส อาร์ ทำแหวนเก้าไม่ได้น่าสงสารตอนนี้เขาน่าจะมีการปรับเปลี่ยนแล้วนะแต่ว่าอาจจะต้องรอ patch ใหม่หน่อยนะครับเหมือนว่าจะเพิ่มระบบในการที่แบบ เอส เอส อาร์ บวก เอส เอส อาร์ พวกนี้ทำแหวนเก้าได้เออนี่นี่เพิ่มขึ้นมาละเดี๋ยวน่าจะต้องรอระบบใหม่เข้ามานะครับ วันนี้เรามาพูดถึงเซียนต้าหลิวนะครับโดยเซียนต้าหลิวเนี่ยหลายคนน่าจะรู้แล้วตัวละครที่สำคัญมากๆดังนั้นแหวนเก้าจะทำดีไหมอันนี้จะเป็นคำถามที่ดีสุดๆเลยนะครับเดี๋ยวเรามาดูความสามารถโอ้โหใช้ ใช้ไอ้นั่นอะ <laughs> ใช้เกรดเหลืองสี่เกรดเลยกว่าจะเปิดนะครับ ก็ทางด้านของวงแหวนวิญญาณที่เก้าของ สั่งอ่าเซียนเต้าหลิวนะครับทางด้านของ สถานที่ศักดิ์สิทธิ์นะ เพิ่มความเสียหายให้กับเพื่อนร่วมทีม หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ถาวรนะครับสำหรับทุกชั้นของมงกุฎแห่งแสงความเสียหายจะเพิ่มขึ้นอีก หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ โดยที่สมมติว่าถ้าน้องๆไม่มีฟิวชั่นนะครับฟิวชั่นส่วนแขนนะ มงกุฎศักดิ์สิทธิ์จะมีสี่ชั้นเท่ากับว่าจะได้ สี่ร้อยเปอร์เซ็นต์ บวกหนึ่งร้อยก็เป็นห้าร้อยครับ แล้วก็ส่วนที่เป็นทางด้านของถ้าหากใครมีแขนฟิวชั่นมันจะกลายเป็น หกร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับถ้าหากมีนี้นะมันจะเป็นหกชั้นครับก็กลายเป็นหกบวกหนึ่งเป็น เจ็ดร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ในหมวด พี วี พี เนี่ยเมื่อเราได้รับพลังโจมตีศักดิ์สิทธิ์เมื่อโจมตีนะครับเปิดใช้งานได้หนึ่งรอบ ในหนึ่งครั้งนะครับ แล้วก็ในโหมดที่ไม่ใช่ พี วี พี เนี่ยจะได้รับพลังศักดิ์สิทธิ์จากการใช้ทักษะวิญญาณ ซึ่งสามารถเปิดใช้ได้หนึ่งครั้งต่อหนึ่งรอบอย่างที่เคยบอกไปว่าแหวนวิญญาณที่เก้าเนี่ยมันค่อนข้างที่จะใช้เงื่อนไขเยอะมากๆนะครับไม่ใช่ว่าใช้ได้ง่ายเหมือนตามท้องตลาดที่เราเคยเห็นกันดังนั้น การเปิดแหวนที่เก้าค่อนข้าง แล้วก็ในส่วนของดวงตาเนี่ยก็เหมือนกับแหวนแปดนะครับแต่ว่านี้เนี่ยมันบวกมากกว่าเยอะมากๆเหมือนประมาณเกือบสองเท่านะส่วนด้านล่างนี้นะครับเป็นแหวนออฟเสริมที่ มาเสริมแหวนแปดด้วยกันเองนะครับ ก็คือมงกุฎแห่งแสงนั่นแหละ หลังจากใช้ skill แล้วนะครับ จะฟื้นฟูแต้มทั้งหมด และลดความเสียหายนะครับ ของแต้มที่ได้รับ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นเวลา หนึ่ง รอบนะครับ ก็คือเมื่อเราใช้ทักษะเนี่ยทำให้เราฟื้นฟูแต้มทั้งหมดเลย ก็คือเต็มหลอด เขาเรียกว่าเติมน้ำมันเต็มถังนะครับ ดังนั้นเราต้องจัดเพื่อนร่วมทีมไปกระตืบมันนะครับ อันนี้จะยืม ไอ ดี พี่อ้นเข้ามานะครับ เพราะว่าการโจมตีปกติของเพื่อนร่วมทีมหนึ่งครั้งเนี่ย มันจะนับเป็น พรศักดิ์สิทธิ์นะครับ ก็คือแสงศักดิ์สิทธิ์เกศสีเหลืองนั่นแหละนะ มาไปตีอะไรที่ มันแบบเบาบางเบาบางหน่อยดีกว่า อ่ะ โอเค มา คือการใช้แหวนเก้านี่มันมันโคตระแบบคำว่ายากมากๆนะครับ โอ้โห เป็นสายไอ้นี่ เมื่อไหร่จะเก็บ เมื่อไหร่จะ <coughs> สเลดพันคอเฉย เมื่อไหร่จะได้เก็บเนี่ย โอ้โห ยากอันเนี้ย ถ้าอย่างเงี้ย ซีรัวตีไม่หยุดอย่างเงี้ย อ่า งั้นขออนุญาตใส่ทุกตัวยกเว้น ซีรัวแล้วกัน ออก ออกมาตีบ่อยเกินนะครับ มา การเก็บเกรดศักดิ์สิทธิ์ อือหือ โอ้โห อือหือ อือหือ นี่เห็นปะสังเกต โอ้โห ดูดิ ตีหนึ่งครั้งเพิ่มขึ้นมากระติดหนึ่งอาจารย์เคยบอกครับ เก็บกว่าจะใช้แหวนแปดได้ครั้งหนึ่ง แต่อาจารย์คิดว่าเซนต้าหลิวสำคัญนะ เพราะว่ากด buff ครั้งเดียวมันก็อยู่ถาวรเลยนะครับ ดังนั้น ให้เซนต้าหลิวใช้ก่อนในตอนตีกระดูก เออ แล้วเราค่อยๆเล่นค่อยๆแบบอะไรไป ถ้าสมมติใช้ทักษะวิญญาณขึ้นเยอะไหม
生生不灭。
อารมณ์เหมือน อารมณ์เหมือนนับเป็นแต่ละตัวแต่ละตัวเล่นเลย ไม่ได้เยอะได้แยะอะไรเลย เอ้า โอ้ใส่หลงๆไปอีก สิบ turn ชนะเมื่อกี้ อืม มันใช้ค่อนข้างยากแล้วก็เหมือนเขาปรับเรื่องของเอฟเฟกต์โดยที่ไม่ไม่ไม่แสดงผลเอฟเฟกต์อ่ะ หมายถึงว่า cinematic อ่ะ เหมือนแบบท่าทางอะไรเงี้ย แต่เน้นแบบเน้นใช้ประโยชน์แรงๆอะไรเงี้ยเลยอ่ะ เท่าที่เห็นเห็นนะ อืม มันเน้นไปทางฝั่งนั้นมากกว่า <laughs> ดูดิ ใน พี วี พี กับใน พี วี พี ก็พอสมควรนะ แต่ว่าในตีกระดูกมันมีเวลาตี ดังนั้นแหวนแปดในตีกระดูก เอ้ย แหวนเก้าในการตีกระดูกเนี่ย มันใช้งานได้นะ แต่สำหรับ พี วี พี เนี่ยค่อนข้างที่จะต้องวัดหน่อย แต่ว่าถ้าหากว่าเราตาย หรือว่าเพื่อนร่วมทีมตาย มันจะได้หลอดเพิ่มนะครับ โอ้เก็บกว่าจะเก็บกว่าจะครบ เหมือนจะครบแล้ว โอเค ทักษะวิญญาณที่เก้าครับ ลองสโลว์ดูหน่อยว่ามีเอฟเฟกต์อะไรไหมอ๋อ เป็นเหมือน buff อ้าวแล้วแล้วอาอินล้มทำไมอ่ะ อ๋อ เป็นเหมือนแค่ buff ให้เฉยๆเลยนะครับ เป็นเหมือนแค่ buff ให้เฉยๆเลย ก็คือ เราได้ buff จากเซนต้าหลิวอันเนี้ยหก stack ก็คือ หกร้อยเปอร์เซ็นต์ บวกกับ buff ทาวอนอีกหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ กลายเป็น เจ็ดร้อยเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหมอื้อหือ แม่ ของดีจริงๆนะ คือ buff <laughs> damage แรงขึ้น เจ็ดร้อยเปอร์เซ็นต์ แค่ buff อะครับ คือประโยชน์แบบ ประโยชน์เหลือหลาย เอาไม่ใช่นี่หว่านี่ของนี่มันของไอ้นั่นของออสการ์รูปน่าจะไม่ขึ้นเฉยๆครับ แต่ถือว่าเป็น buff ที่มีประโยชน์มากๆนะ เออ ถ้าให้แบบตัดสินใจทำเนี่ย จารว่าเซนต้าหลิวน่าทำแหวนที่เก้ามากๆ เออ ถ้าถ้าให้จารแบบลอง พินิจพิจารณาในการเลือกตัดสินใจในการทำ เพราะว่าเงื่อนไขการทำแหวนที่เก้าหลายๆคนน่าจะรู้แล้ว มันใช้ลูกแก้ว ลูกแก้วอ่ะมันพอหายากแหละ แต่สำคัญคือแหวนแสนปีนะครับ ที่มันใช้แบบ เยอะมากๆ ดังนั้นเนี่ยการจะเปิดแหวนที่เก้าสัก สักอันหนึ่งตัวหนึ่งเนี่ยดูดิ ใช่แหวนแหวนแสนปีสิบวงสายนั้นนะครับ ช่วงนี้ถ้าใครมีโอกาสทำแหวนแสนปีหรือว่าอะไรยังไงทำทำไปครับ สายไหนที่ต้องการอยากจะเล่นน่ะก็ทำทำติดๆไว้อะเช่นสายควบคุมเนี่ยทำเยอะๆไปเลยครับ ติดๆไว้ โอ้โห เจอแบบทำแหวนเก้าดอกหนึ่งสิบวง แทบจะจุกเลยนะ เออ เสียเยอะมากนะครับ เพราะว่าการตีวงตีแหวนอะไรต่างๆเนี่ยมันมีให้ใช้แบบเยอะแยะมหาศาลมากๆเลย ดังนั้นเนี่ยการได้ตัดสินใจทำจะเป็นประโยชน์กับตัวเรามากๆเลย ตัวนี้จารย์แนะนำเลย สิบ ดาวเก่งครับ เป็นไงกันบ้างครับสำหรับการรีวิววงแหวนวิญญาณที่เก้าของเซนต้าริวนะครับก็แวะมาสำหรับแหวนที่เก้าบ้างนะไม่ค่อยได้ทำให้เลยนะครับมีหลายตัวละครที่พี่อ้นเขาทำไว้แล้วแล้วก็เซิร์ฟเวอร์ไต้หวันจัดเองก็กำลังจะปั้นทำเหมือนกันเดี๋ยวลงไปให้นะจะได้เผื่อในช่วงการตัดสินใจในการทำแหวนแสนปีดองไว้ตั้งแต่ตอนเนี้ยจะได้ตัดสินใจได้ถูกทางเซิร์ฟเวอร์ไต้หวันหรือว่าเซิร์ฟเวอร์ไทยเองก็ตามนะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์และเป็นความรู้ให้กับทุกคนได้นะครับคุณรักครับฟานก็ให้เป็นวันที่สนุกของทุกคนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายครับเจอกันใหม่จ้า